ชาว Pioneer ทุกท่านครับผม อ่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเข้าไป ทำการศึกษาหน้าขุดของเรานะครับ บางคน มาเจอหน้าขุดตัวเองยังไม่รู้ว่าหน้าขุดของเรานั้นมีอะไรกันมั่งครับผม อ่า อ่าอันนี้ก็คือหน้าปกติของ พี ไอ Manage ของของเรานะครับผม ตัวนี้ก็ปกติครับก็จะมีประมาณนี้ก็จะมี จำนวนพายที่เราขุดนะครับผม สามขีดตรงนี้ที่เราเข้าไปดูข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับผมกับ เครื่องมือของเรา อันนี้ก็หน้าสนทนากับ เป็น หน้าแชทของ พี ไอ ของเรา อันนี้คือหน้ารวมครับ แชทกันได้ ทั้งต่างประเทศทั่วโลกแล้วก็แชทเฉพาะประเทศไทยของเราได้ ตัวนี้เป็นเ เกาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเ เกาะความปลอดภัยของเรานะครับผมทุกคนต้องทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วมันก็จะมีผล ไปถึง ลูกทีมของเราแล้วก็ตัวของเรานะครับผม ตัวนี้ก็เป็น จำนวนผู้สมัครครับผม ก็หนึ่งต่อหนึ่งก็มีอยู่แค่นี้ครับผมสมัครคนเดียว อ่า ก็ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะหัวหน้าทีมครับผมยังไม่มีลูกทีมนะ ตัวตัวนี้ก็จะเป็น อัตราขุดของเราครับผมตัวนี้อัตราขุดของเรา แล้วมันก็จะ เข้าไปดู หน้า ตัวที่ ที่ผมบอกว่า ไปทำความรู้จักกันวันนี้นะครับผม เราเข้าไปเลย มาหน้านี้ ทุกคนเปิดมาหน้านี้ปุ๊บมาดูอะไร มาดู เวลานี่ อันที่หลักๆคือมาดูมาดูเวลาตรงนี้ครับ ว่าเฮ้ยมันใกล้ขุดหรือยังประมาณนี้ มาเช็ค แต่สีชมพูสีเขียวสีม่วง ก็ดูดูเผินๆก็ เหมือนกับไม่ คือไม่รู้อ่ะก็เลยไม่รู้จะดูอะไรประมาณนี้นะ อ่าก็ที่ ระบบเขา ก็มีอธิบายอยู่นะครับตัวสีชมพูสีตัวนี้แล้วก็สีม่วงเนี่ย เขาก็จะอธิบายว่า ตัวเนี้ย ที่ลูกศร คือเราเข้าไปกดแถบแถบตรงสีมันเลยครับ ก็ มันก็จะขึ้นว่า อัตรานี้จะถูกคำนวณแบบไดนามิกโดยขึ้นอยู่กับจำนวนผู้บุกเบิก โดยรวมที่กำลังขุดอยู่ในปัจจุบัน อ่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับปัจจุบันนะครับผมถ้าปัจจุบันมากน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะมี ผล ผกผันไปเรื่อยนะครับผม อ่าแล้วก็จำนวนพายที่ทั้งหมดที่เหลือเพื่อที่จะแจกจ่ายก็ประมาณนี้ ตอนนี้มันก็อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ก็ยังเยอะอยู่ วันข้างหน้ามันก็อาจจะน้อยลงกว่านี้ เพราะว่าถ้าเผื่อว่ามี จำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นผู้บุกเบิกเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่า แล้วก็ แล้วก็มาดูตรง นี้เขาก็จะเขียนว่า ผู้บุกเบิกสีเขียวนะครับผมตัว booster ผมได้ห้าร้อยห้าสิบห้านี่วัน วันไหน เอ่อมันจะไม่ไม่เท่ากันนะตัวนี้ไม่ไม่เท่ากัน รางวัลการจากการล็อกเนี่ยผมสังเกตดูว่ามันจะไม่เท่ากันเอ่อ ไอตัวที่ผมบอกว่า ไอ วงล้อมความปลอดภัยอ่ะของแต่ละคนอ่ะทำไว้ถ้าอย่าง ตัวนี้ก็คือหมายว่าของผู้ บุกเบิกก็คือผู้ที่แนะนำเรานะครับผมเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ามันก็มีผลกับเราครับผม ตัวนี้มันก็มีผลกับเรา อ่าอันนี้วงล้อมของเราถ้าเผื่อเราเอ่อมีครบ ห้าคน ขึ้นไปมันก็จะได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้มันก็มีผลกับเรา แล้วก็มันก็จะไปมีผลกับลูกทีม ลูกลูกเอ่อ downline ของเรา มันก็จะไปขึ้นตัวนี้ของเขาครับผม ตัวของเราตัวเนี้ยมันก็จะไปขึ้นตัวเนี้ยเป็น downline ของเขาอันนี้มีผลก็คือ เอ่อเขาจะเอาไปรวมกันครับผม รางวัล การ lock up ตัวนี้ อ่าใครล็อกไว้เยอะมันก็จะได้เยอะใครล็อกไว้ต่ำลงมามันก็จะได้น้อยอัตราขุดมันก็จะเอ่อ กระเดียดไปทีละนิดทีละนิดครับผมเอ่อเพราะว่าเขาอัตราเอาอัตรา lock up ตัวนี้ไปบวกกับ เอ่อเปอร์เซ็นต์ของวงล้อมของตัวเองแล้วก็ไปวงล้อมของผู้แนะนำผู้เบิกเนี่ย เอ่ออย่างสาม สาม ของผมรางวัลตัวนี้สามห้าห้าจุดหนึ่งหกก็ไปบวกกับหนึ่งร้อยก็ไปบวกอีกหนึ่งร้อยตัวนี้มันก็เท่ากับห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งหกอ่าอันนี้ก็คือที่มามันครับผม <coughs> ก็เนี่ยครับ เอ่อเขาจะบอกว่าสำหรับ รอบการขุดนี้คุณประกาศอย่างน้อยการเชื่อมต่อกับความปลอดภัยห้า ห้าคนคือรายละเอียดรายละเอียดก็คือตรงนี้ อ่าก็รายชื่อที่เอ่อเรา เอ่อบรรจุวงล้อม ความปลอดภัยลงไปถ้าเผื่อว่าใครยังเอ่อไม่ไม่ได้ไอ้นี่เขาก็จะยังไม่ขึ้น คือเราก็เข้าไป add เอ่อ add เพื่อนเพิ่มถ้าเผื่อว่ามีเอ่อมีใครสมัครเพิ่มเข้ามาแล้วก็ มีเอ่อ ก็ประมาณนี้นะ อ้าวมาต่อตรงนี้ครับผม ตัวนี้ก็คือเขารวมกันรวมกันก็จะได้ค่าตัวนี้แล้วก็เอาขึ้นไปไว้ที่ตัวบูธตรงนี้ อ่าแล้วก็มาดูสีม่วงครับกดเข้าไปว่ามันคืออะไร อันนี้จุดหนึ่งนี่ก็คือผู้บุกเบิกเขาก็ให้มาหนึ่งแต้มครับผมอ่า หนึ่งจุดศูนย์ แต้ม ทีมผู้แนะนำทีมผู้แนะนำก็คือรวมทั้งผู้เบิกแล้วก็ผู้ที่เราแนะนำมาอย่างเงี้ยมันก็จะ ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วแต่ใครแบบได้เยอะยิ่งได้เยอะ จำนวนตัวนี้มันก็ มีผลเยอะครับผม มีผลเยอะ คุณได้เชิญผู้ คุณได้เชิญผู้คนหนึ่งคนซึ่ง คนกำลังขุดอยู่ในขณะนี้อ่าเขาก็ ขึ้นมาแล้วก็แตะเข้าไปดูได้ครับผมว่ามีใครมั่งอะไรเงี้ยผมไม่มีผมก็ไม่ต้องไปแตะนะ อ่าถ้าเผื่อเพื่อนอยากจะดูของเพื่อนก็แตะเข้าไปดูว่ามีใครมั่งกำลังขุดอยู่อะไรเงี้ยอ่า ก็เขาจะแจ้งให้ อ่าแล้วก็ถ้าเผื่อว่าเราต้องการ อ่า ในรายชื่อในสมุดโทรศัพท์ของเราอ่ะมีใครมั่งเราอยากจะเชิญเขาทางนี้เราก็กด เข้าไปเชิญได้เลยอ่า ก็ถ้าเผื่อว่าใครที่มีอยู่แล้วถ้าเผื่อว่าไม่ขุดแล้วก็ทำการไปแจ้งให้เขาทำการขุดก็ตรงนี้ครับผม อ่าแล้วก็ตรงนี้ จุดเก้าจุดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือโบนัสจาก การใช้งาน Utility ก็คือถ้าเผื่อว่าเราเข้าไปใน พี ไอ Browser ตัว พี ไอ Browser นะครับคือตัว ที่เราเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนกับอะไรเข้าไป search หาโน่นนี่อะไรประมาณนี้เข้าไปกด ทำงานอะไรเงี้ยก็จะมีคะแนนตรงนี้ขึ้นมาครับผมอ่ามันก็โดยรวมเขาก็มีการคิดคำนวณให้ อ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายคือโบนัส node โบนัส node นี้ เอ่อของเรายังไม่มีแต่ ถ้าใครมี มีคอมพิวเตอร์ครับผมตัว node นี้คือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง เอ่อเราสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลดาวน์โหลดเข้าไปดาวน์โหลดข้อมูลแล้วก็เข้าไปกรอกอะไรโน่นนี่ตามที่เขาเอ่อบอกนะครับผม ก็จะ เอ่อเป็นการ ตั้ง node ตั้ง node ไป เอ่ออีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเบราว์เซอร์สำหรับตัวเราแล้วก็เขาก็จะมีรางวัลให้ตรงนี้นะเพราะว่ามันอาจจะมีการใช้งาน ในการค้นอะไรหลายๆอย่างประมาณนี้ครับผมนะก็ ประมาณนี้ ก็ผลรวมตรงนี้ ก็อยู่ที่สีเขียวแล้วก็เอาขึ้นมาตรงจุดนี้ แล้วก็เอามาคูณกันครับเนี่ยเอามาคูณสามตัวเอามาคูณกันมันมันมันก็เลยจะได้ตัวกำลังขุดของเราอัตราขุดของเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกันก็อยู่ที่สามสีนี่แหละของใครได้มากน้อยอะไรประมาณนี้มันก็จะมีอัตราขุดนะ การขยับของอัตราขุดมันก็จะ มีผลไป เราก็จะเข้าไปดูตรง หน้าแรกของเรานี่ครับผม หน้าแรกของเรา อัตราที่มันขยับตัวเลขมันขยับมันก็จะขึ้นอยู่กับตัวที่อัตราขุดกำลังขุดของเราตัวนี้นะ ถ้าใครต้องการที่จะเพิ่มอัตราขุดก็ไปเพิ่มตัวล็อกไปเพิ่ม ตัวการเข้าไปใช้งาน Utility เข้าไป โพสต์โน่นโพสต์นี่ไป กดคอมเมนต์กดอะไรให้โยนไฟโยนอะไรตรงนี้ครับผม ก็มีส่วนเหมือนกันอันนี้ก็คือการมีปฏิสัมพันธ์เดี๋ยวผมจะ เล่าตัวทำสร้างโพสต์ หรือเข้าไปคอมเมนต์หรือการใช้ไฟการใช้โทเค็นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกอีกอีกคลิปหนึ่งนะให้เพื่อนๆได้ เข้าไปปฏิบัติทำเข้าไปทำเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ มันจะไปสร้างตัว รางวัลตัว utility ตัวที่ตัวนี้ครับผม ตัวรางวัลรางวัลตัวนี้มันก็จะไปเพิ่มขึ้นนะ เรายิ่งเราใช้งานเยอะไป search หาโน่นนี่อยู่ใน หน้า Fireside Forum อะไรของเรามันก็จะ มีผลผลมีผลทุกอย่างนะแล้วก็มีรางวัลมีทิปมีอะไรอีกเยอะแยะครับผมอ่า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ มีแบบ เพื่อนๆชอบก็เข้าไป กด ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอ่อเอา สาระดีๆมาฝากเพื่อนๆชาว Pioneer ทุกท่าน ขอให้ขุดอย่าง มีสติขุดอย่างมีความสุขครับผมอ่า โอเคครับสวัสดีครับ